จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Born to Biz ของเรา เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับนักธุรกิจหน้าใหม่นะครับ ที่กำลังแจ้งเกิดในวงการธุรกิจนะครับ วันนี้พบกับคุณอาคมทองทวีผล จากบริษัท Neo Solution System จำกัดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ Neo Solution System นะครับ เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านไฟฟ้านะครับ ตั้งแต่ที่ปรึกษา งานติดตั้ง งาน service งาน Emergency Hotline นะครับ ซึ่งเรามีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่มีปัญหากับระบบไฟฟ้าอย่างเช่นเบรกเกอร์ทริปจนไม่สามารถ on ขึ้นได้นะครับ หรือว่าในกรณีของหม้อแปลงระเบิดนะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้อาจจะเป็นอาคารสูงครับ แล้วก็เป็น infrastructure ขนาดใหญ่ อย่างเช่นโรงพยาบาลนะครับ สนามกีฬา โรงไฟฟ้า ผมอยู่ในวงการนี้มาประมาณ สิบ ปีแล้วครับ จบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็ทีมงานผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสถาบันเดียวกัน ประสบการณ์ในการทำงานทางด้านไฟฟ้าเนี่ยสิบ ปีแทบทุกคนเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะเติบโตต่อไปก็คือ เรากำลัง recruit เด็กใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างทีมขยายทีมออกไปเพื่อให้รับงานได้เยอะขึ้นครับ ในการเข้าเข้า site ในกรณีที่มีเหตุ Emergency นะครับปัจจุบันเนี่ยทีมฮอตไลน์ของผมทุกคนจะใช้มอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับ ฉะนั้นเรื่องการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพเนี่ยเราจะมันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเราเลยนะครับเราจะเข้าไปได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ปกติผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินหลังจากได้รับ call
อืม
นะครับ
แล้วก็ต้องดูแลกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ เป็นสัญญาที่ค่อนข้างทุ่มเทนะครับ
ตอนนี้
เราทำเพื่อลูกค้า
ธุรกิจพอเริ่มเดินมาได้สัก สามถึงสี่
ครับ
ปีเนี่ยเรามองว่าปัญหาของเราคืออะไรบ้าง
ครับ ปัญหาคือบุคลากรที่จะมามีความรู้ความสามารถตรงนี้ต้องสั่งสมประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมาก
อืม
นะครับ เพื่อที่จะเป็นงานจนสามารถออกไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
ซึ่งคนเหล่านี้ก็จะชอบอยู่กับบริษัทใหญ่ๆบริษัทเอ่อระหว่างข้ามประเทศอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่าใช่ครับ ถูกต้องครับ ฉะนั้น Neo Solution System ปีนี้เลยมีจุดมุ่งหมายที่ใหญ่มาก คือเราต้องการยอดที่ทะลุประมาณ เก้า หลักเลย
อืม
นะครับ ปีนี้ต้องเป็นปีที่เราจะเกินร้อยล้าน
อืม
แล้วก็ในส่วนของ staff ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย ปีนี้เรา recruit เยอะมากๆนะครับ
อืม
แล้วเป็นตำแหน่งวิศวกรแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ก็วันนี้ขอขอบคุณคุณอาคมมากนะครับ ที่มาช่วยเอ่อแชร์ประสบการณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็เล่าให้สู่ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าเอ่อมีวิธีการทำธุรกิจแบบอย่างนี้ด้วย
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่า ครับ ครับ สวัสดีครับ
จะเห็นได้ว่านะครับเวลาเราทำธุรกิจเมื่อใหญ่ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดคือเรื่องของการประหยัดโดยขนาดต้องมีการ up size นะครับหรือขยับขนาดขึ้นไปนะครับเพื่อให้เกิดการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าถ้าไซส์เราไม่ถึงเราจะการแข่งขันเราจะไม่สามารถแข่งขันกับรายใหญ่ๆได้นะครับพอถึงอย่างจุดหนึ่งนะครับอย่างตัวอย่างของเราในวันนี้เขาก็ต้องคิดจะต้องขยายอย่างรวดเร็วขึ้นมา อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born To Biz ด้วยนะครับ